อ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครัวบ้านๆ Channel นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำส้มตำนะส้มตำปลาร้านะครับ นี่ขั้นตอนแรกเราใส่พริกก่อนนะครับชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ พริกกับกระเทียมตำกับพริกกระเทียมหมดนะครับ เราทำถั่วเราหักถั่วนะ
เสื้อผ้า ซักไปเลยไม่มีเลยจ้ะ
ถั่วใส่ได้เลยนะครับ
เก็บเสื้อผ้ามานั่งเกงไม่มีเกงนุ่งก็นะเก็บมา เก็บผ้าซักนะ เก็บเกงผ้าซักมา
ทำถั่วให้มันแตกกันนะครับ แล้วเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศนะครับ เราใส่มะเขือเทศหนึ่งลูกที่ลูกใหญ่แต่เป็นลูกเล็กก็ดี เล็กก็ใช้ได้นะครับ แต่ช่วงนี้มะเขือเทศแพงนะครับ เราก็ใส่ เป็น มะเขือเปราะแก่ๆหน่อยดีครับจะมีความ ขืนของมะเขือจะ ทำให้ ส้มตำเราน่ากินครับ มาหั่นมะนาวนะ ใส่มะนาวประมาณหนึ่งลูกครับเดี๋ยวเราบีบ อยู่แล้วก็ใส่เปลือกไปเลยครับ เราได้ความหอม ไปเราจะใส่ น้ำปลาร้านิดนึงครับ ใส่มากไม่ได้นะมันเค็ม
ยอมป้มไหมพี่วง
มากมันเค็มนะครับ
ดำดีอยู่
ก็ใส่น้ำตาลไป
ว่าจะยอมเนี่ยเจ๊ได้
ช้อนนะ
แล้วมันแตกป่ายใหญ่
แล้วก็ผง
ยอมไม่ได้ยินแทรกสายนี่ยอมเด็ก
ผงนัวนะ ก็ตามนี้แบบนิดหนึ่งนะครับ
ว่าจะตัดถึงเลย
แล้วก็ใส่มะละกอที่เราสับ สับแช่เย็นมานะครับมันจะกรอบ ตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ จานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะครับทุกคน
กินตรงนี้มันปิ้ง แต่ใต้อะไรใต้เหล็กใต้หน่อย
ดินมึงมาค่ายไปปุ้ยมึงอ่ะ
อะไร
ค่ายไปปุ้ยปุ้ยปุ้ยต่ำต่ำค่าย
อ่ะทุกคนเป็นไงน่าทานไหมครับ แซ่บไหมครับ
ค่ายในเมือง
เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของ ครัวบ้านของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ